คันนี้ไม่ติดนะครับเหยื่อหมดนะฮะ คันนี้ เหมือนจะติดนะครับ ติดนะครับตายเลยนะครับ เดี๋ยว ปลดปลาก่อนนะครับ คันนี้ก็ติดนะครับ ครูทีปก็จะถ่ายเฉพาะคันที่ติดปลาให้ชมนะครับ เพื่อ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ติดไม่มีหลุดนะครับเบ็ดดัดสูตรครูทีปฟิชชิ่งนะครับ เดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับ คันนี้ก็ติดนะครับ <coughs> ลูกปลากระดี <coughs> ใช้ได้เลยครับ โอ้ ทางนี้ก็ติดครับเนี่ย โอ้สองฟากเลยนะครับ เดี๋ยวปลดทางนี้ก่อนนะฮะ <coughs> แมลงเข้าคอ เบ็ดดัดสูตรครูทีปฟิชชิ่งเลยครับ เดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับ คันนี้คัน คนนี้ไซส์สวยนะครับ เราได้ครับตัวนี้ ติดตรงไหน ติดจุดตายเลยนะครับยังไงก็ไม่หลุดนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวปลดก่อนนะครับ ร่องไม่ติด ในนานี่ติดนะครับดึงยุบยุบยุบเยิบยุบเยิบ โอ้ ตัวโตนะครับเนี่ย โอ้ตัวโตเลยครับ โอ้โหพอได้เลยตัวนี้ ครึ่งโลได้อยู่ครับตัวนี้ เดี๋ยวปลดเบ็ดก่อนนะครับ คันนี้ก็ติดนะครับ แขวนห้อยตรงแต่งเลยนะฮะ ตอนนี้คันนี้เป็นคันรองสุดท้ายนะครับ ไปชมคันสุดท้ายกันครับ ครูทิพย์ปักไว้แค่20หลังนะครับ เดี๋ยวจะสรุปผลงานให้ดูนะครับ เดี๋ยว มาดูคันสุดท้ายก่อนได้ตัวหรือเปล่า กบกระโดด นี่คันสุดท้ายก็กินครับนี่ ติดดีมากเลยนะครับ นี่ครับ คันสุดท้ายก็ไม่พลาดนะครับ ตัวกำลังแดดเดียวเลยนะครับปลารุ่นนี้ จะครับ หมายธรรมชาตินะครับ เดี๋ยว ครูทีปจะสรุปผลงานให้ดูนะครับ นี่แค่รอบแรกนะครับรอบแรกรอบเดียวนะ พอได้อยู่นะ2 โลต้องมีนะครับ ไซส์สวยนะกำลังแดดเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำไป กินที่สัพยานะครับไปให้แม่กินด้วย